รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรคาวตองนาคาแลนด์ ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง
เฮียคะหันมาคุยกับหนูหน่อยสิคะ เฮีย หนูเนี่ยมีประสบการณ์เป็นพริตตี้มาตั้ง10 กว่าปีนะคะเฮีย
พริตตี้อะไรครับ
พริตตี้รองเท้าแตะ
จะก้อยเนี่ย
เฮียถึงจะเป็นสกอยแต่หนูก็เป็นพริตตี้มาตั้งแต่อายุ12ตอนนี้26ก็ยังพริตตี้อยู่ค่ะ
เป็นไงเป็นไงเฮียจ๋าป่ะ
ได้อะ แล้วนี่ใครอะใครอะ
อันนี้ เพื่อน
หัวไงหัวไง
อุ้ยผัวเดี๋ยวเขาไม่ได้สมัครไงไม่เข้าใจ
ไม่ได้กลัวกูเลย
นี่ไม่เอาหรอกกลับไปก่อนดีกว่า
เฮีย อุ้ยเฮียรับหนูไว้ดิคะ
เดี๋ยว หนูพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องมันฟังไม่รู้เรื่องแล้วอย่างนี้จะโปรโมทสินค้าให้เขาได้ยังไงอะ
โอ้ยเฮีย
กลับไปก่อนดีกว่ากลับไปก่อนกลับไปก่อนกลับไป
เฮ้ย เฮียทำไมอ่ะมีผัวแล้วทำไมสมัครพริตตี้ไม่ได้
พูดไม่รู้เรื่อง
เอ้าเฮียอยากจะให้ผมกลับเข้าไปคุกเหมือนเดิมใช่ไหม
ฮะ
เฮ้ยเฮีย รับเมียผมเลย
รับเลย
น้องเคยติดคุกเหรอ
เฮ้ย
คดีอะไรอะ
คดีฆ่าแท็กซี่ไม่ได้
ฆ่าใครอะ
เฮียรับเมียผมเนี่ย
โอ๊ยใจเย็นนี่อย่าเล่นปืนเลย
ปืนที่ไหนแล้วผมคันมดมันกัด
อย่าลบไปเถอะนะคะสัดส่วนหนูก็ดีหุ่นดี
หนูชื่ออะไรล่ะ
ไปบอกเขาเลยจ้ะที่รัก
เอาชื่ออะไร ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อกระแต
กระแต
ค่ะพ่อชื่อตีชอบขึ้นต้นตาลตกลงมาตอตำใต้ต้นตาลตาย
ดี
โอ้ย
ชื่อกระแตนะ
ชื่อแต่
อายุ
อายุเท่าไหร่ก็ได้คนกันเองลดได้
เมียผมแฟร์เฮีย
ผมไม่ได้มาซื้อเสื้อผ้าครับอายุเท่าไหร่
เอาจริงเหรอเอาเล่น
เอาจริงๆสิ
เอาจริง26
นี่แล้วส่วนสัตว์เท่าไหร่จ๊ะ
24 34 35แล้วสูง100 กว่าชอบแม่ชอบแม่ อันนะอบอันหนึ่งนี้อาจารย์หน่อยจ้ะพี่อาชอบแม่ชอบแม่
เอาละเอาละเอาละอย่ายกแขนมากขนจักรแล้หนา
มันเป็นสไตล์เฮีย
เฮีย
เอาเป็นสไตล์
เป็นสไตล์
ใช่วัยรุ่นชอบวัยรักแหละเฮียดูดียาวมากเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โหทุเรศมากไปยืนด้วยไปยืนเหมือนหนังไก่เลยตกลงรับสองคนมานะป้านะ
รับไว้ก่อนรับไว้ก่อน
นี่ป้าฉันถามหน่อยเถอะสภาพแบบสองคนอย่างเงี้ยบริษัทเราจะไปรอดเลย
แต่ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆแล้วก็แบ่งงานที่ให้ครึ่งหนึ่งมาให้พวกผมทำทั้งหมดก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้พริตตี้ของผมสวยๆทั้งนั้นเลย
ไหนสวยไหน
อยากจะดูไหม
แน่นอน
เดี๋ยวจะให้เขามาโยนโฉมให้พวกคุณดูครับ ที่รักออกมาโยนโฉมให้เขาดูหน่อย
ดู อะไร
ตอนนี้ก็ได้ moonwalk ออกมา moonwalk แบบไมเคิลแจ็คสัน อันนี้เป็นท่าเบรกแดนเมื่อประมาณ 28 ปีที่แล้ว เนี่ย
อะไรอ่ะ
ที่รักผมไม่ได้ให้คุณออกมาเต้นหรือว่าโยนโฉมให้พวกเขาดู ผมต้องให้เด็กนี่คุณเต้นอะไรนี่ผมบอกตรงนี่ตั้งแต่สมัยลานสเก็ตแฮปปี้โฮม
ยังมีอีกท่าหนึ่งนะ
ท่าไหนครับ
ต้องมีไต่กระจกด้วยไต่กระจก
อ๋อเป็นจระเข้ขึ้นมาดูแม่มัน
ไว้ เดี๋ยวดูพริตตี้ฝั่งฉัน สวยๆทั้งนั้นโนโน ออกมา
โอ้โห
ดูการซอยเท้าดูการเดิน
ลิเกเก่า
เป็นไงครับ คนต่อไป
เดี๋ยวฟังเดียวกันฟังเดียวกัน
นี่เป็นพริตตี้ของพวกผม
ทุเรศมาสู้ของเราได้ไง
แนะนำตัวก่อนครับ
เดี๋ยว หน้าคุณ วายนี่ น้องเอ๊ะใช่ไหม
เอ๊ะสสิการ
เอ๊ะนี่ตัวอะไร
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
แต่ไม่ได้
ทำเป็นว่าฉันตัวอะไรก่อนที่จะถามฉันตัวอะไรถามอีนั่นก่อนดีกว่าตัวอะไร
ถามฉันเหรอว่าตัวอะไร ประธานโทษดูแกก่อนตัวอะไรน่ะ ประธานโทษค่ะคุณขาใครไปขยับโอ่งแล้วแกกระโดดออกมาฮะ
นี่ฉันเป็นคนนะไม่ใช่คางคก
ว้ายเหรอ
ทำเป็นว่าฉันละแกยะ สภาพเหมือนไอ้สิ่งที่อยู่ในชักโครกแล้วกดไม่ลงอ่ะ
ว้ายฉันไม่ใช่ทิชชู่
ขี้
อะไร
ทำไมเป็นสมัครพริตตี้สภาพอย่างหล่อนอ่ะเหมือนพิษสุนัขบ้ามากกว่า
นี่หล่อน
ทางนี้
ประธานโทษอามแต่ฉันอย่างเธอเนี่ยฉันไม่อยากจะคบหรอกเหี้ยประธานโทษ
เป็นทำไม
ลักษณะอย่างเงี้ยน่าจะก้าวร้าว
หล่อนรู้ได้ไงยะว่าฉันก้าวร้าว
ก็ก้าวไปที่ไหนก็ร้าวที่นั่นไงคะ
ตายแล้วปากดีนี่ก็มาด่าเพื่อนฉันที่แกด่ามาทุกอย่างเนี่ยถูกหมดเลย
ไม่ใช่ฉันเพื่อนกันนะแกต้องด่ามันสิ
ได้ นี่แหมทำไมเป็นปากดีนะมาด่าเพื่อนฉันอยากจะเป็นพริตตี้ไป แล้วก็ไปเลยไป ไปเอานั่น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 หน้าด้านด่าแล้วยังไม่ไปบอกให้ไป ไป
มันเหรอ
แต่
จะบ้าหรือไงเราพูดเดียวกันไล่มันนู่น ด่ามัน
ฉันล้อเล่นเดี๋ยวฉันด่าเอง
เออดีมากด่ามันเลย
ปากดีนะด่าเพื่อนฉันนี่ปากดีแบบนี้หน้าตบนี่เขาถามเลยแหละมันคิดว่าแกน่ารักมากหรือไงฮะแหมทำเป็นใส่เสื้อยืดลายมิกกี้เมา และอีกอย่างนะถามจริงนี่คิดได้ยังไงฮะแหมทำเป็นใส่กระโปรงยีนขาสั้นว้ายคิดเหรอว่าใส่แล้วดูดีดูหัวเข่าดีหัวเข่าด้านมากแล้วขาเหมือนกับโต๊ะสนุกโถใส่ไม่ได้อีบ้า และอีกอย่างนึงนะนี่กล้ามากเลยนะถ้าคิดได้ยังไงเนี่ยตัดหน้ามาแหมตัดมาแล้วหน้าเหมือนหมา
ใช่ ที่มึงด่ามาทุกอย่างกูทั้งนั้นเลย
มาตบฉัน
โอ้โห
บ้าหรือเปล่าเนี่ยมาด่าพวกเดียวกัน
เมียจ๋าอย่าไปทะเลาะกับมันเลยนะเรายังไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามเลยไม่เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้นี่และเดี๋ยวเราต้องไปโชว์ตัวต่อที่อยุธยาด้วยนะ
มีที่เดียวเหรอ
ตั้งหลายที่
ที่ไหนบ้างวะ
อยุธยาภาชีลพบุรีเชียงรายหาดใหญ่ประดังกันตังสงขลาโอ้
จะเล่นอะไรมุกมึงก็ดูมั่งเด็กใหม่มันก็เล่นได้อายมัน
นี่ยิ่งพูดอะไรกันนะ
ตัวอะไรตัวอะไร
เนี่ยตัวอะไรตัวอะไร
นี่ขอบใจมากที่ส่งมาให้
ตัวอะไร
คุณรู้ไหมครับว่าตัวอะไรมีถิ่นกำเนิดมาจากไหน
เดี๋ยวซิลีอะไรกำลังทะเลาะกันอยู่ดีมาวิชาการอะไรเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้จังหวะจะเข้ามันก็ไปไหนกันก็ไม่รู้ คือจะเข้าแล้วอ่ะมันก็เลย
ตัวอะไร
ก็เลยอยากจะรู้ว่าคุณรู้ไหมว่าตัวอะไรมีถิ่นกำเนิดมาจากไหนเอาก็เป็นวิชาการทางบ้านก็จะได้รู้ว่าตัวอะไรมันมาจากไหน
แล้วมันมาจากไหนอะ
ตัวอะไรมีถิ่นกำเนิดมาจากทางภาคใต้
ภาคใต้ยังไง
ไม่เคยเห็นที่เวลาเขาเจอฮะตัวอะไร อย่าไปมองไกล
4-5 คนแค่นี้เหรอที่พี่ลีทำทานอะแค่นี้เองเหรอ
แหมถ้ามันไม่เลยจังหวะนั้นมันต้องมีตูมแน่นอน
นี่ลูกๆไปแนะนำตัวให้มันรู้จักกันสิ
ค่ะหนูชื่อทอมนามสกุลแท่งทองบ้านอยู่สุโขทัยมีอาชีพทำไร่ถั่วปีนั้นน้ำมันท่วมพ่อไม่ยอมถากถางทอมเลยทิ้งทองทุ่งมุ่งสู่กรุงเทพโดยทางรถทัวร์ มาลงที่หน้าโรงหนังเฉลิมไทยเขาทุบทิ้ง ทอมไปเดินท่อมท่อมท่อมขึ้นมาบนภูเขาทองมาเจออีทิ้งเพื่อนแท้นั่งขายหอยทอดทอมก็เข้าไปทักทายอีทิ้งเพื่อนแท้พูดจาถากถางทอมโมโหเลยโดดถีบ
จะเป็นยังไง
ถีบพลาดหัวทิ่มไปในกระโถน อีทิ้งเพื่อนแท้เนี่ยไม่น่าทำตัวสี่ถอเลยอะ
อะไรมั่งครับ
เถื่อนถอยสะทุนทุย
พอเถอะพอเถอะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะปีใหม่นี้นะคะแต่ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีแต่ความสุขเนาะอ่ะมันเป็นคำพูดที่ทุกคนต้องพูดอ่ะก็มันก็อยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆอะเนาะอยากให้ทุกคนเลยคนไทยทุกคนเลยนะคะมีแต่ความสุขมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทุกบ้านเลยดีกว่านะขอให้รวยรวยรวยกันทั่วหน้าเลย
สุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านกันทุกคนเลยนะครับโชคดีในปีม้านี่เลยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E ยาแก้ไอสมุนไพรยาแก้ไออาปาเช่
คนต่อไปนี่ชื่อน้องกุ๊กกิ๊ก แนะนำตัวครับ
อาอีเอาเงิน
อ๋อพิการนี่
ไม่ต้องพูด นี่ลี สั่งคุณกี่ครั้งกี่หนแล้วบอกมันน่ะไม่ต้องให้มันพูดมันคนลิ้นไก่สั้นอายเขา
ก็ผมลืมไป
ใช่อย่าลืมสิ นี่ อีหลังไม่ต้องอูดนะ
เขาเนี่ยลิ้นไก่สั้นคุณนี้จมูกโหว่เลยนะครับ
เหรอฉันจมูกบี้เหรอ
หลบที่ช้าง
ยังจะมาเสนอหน้า สมหมาย ลักษณะเนี้ยนะฉันว่าไม่ไหวหรอกสภาพแบบเนี้ย จะไปได้สักกี่น้ำสักกี่น้ำำดีมากจะได้หมดแฟบ
สามน้
เอางี้ดีกว่านะฉันดูแล้วเนี่ยคุณไปไม่ไหวหรอก คุณขายกิจการให้ฉัน และคุณก็เอาเงินไป ดีกว่า
โอ้ นี่ทำไมไม่เล่นแบนๆแบบนี้
อันนั้นเล่นไปแล้วเดี๋ยวซ้ำ นะขายกิจการให้ฉันเถอะนะคุณไปไม่รอดหรอก
ไม่มีมอเตอร์เวย์
ไม่มีตังค์
ฉันจะทำงานนี้ ให้ชนะบริษัทเธอ
ดีแล้วเราจะได้เห็นดีงู
ดีกัน
อย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณมั่นใจแล้วล่ะก็พวกเราสองทีมมาแข่งกันเลยดีกว่าไหมครับ
เดี๋ยวถามจริงอะ
ครับผม
ทั้งเรื่องเนี่ยจะใส่แต่เสื้อกล้ามโชว์
คือว่าผมก็ไปถามคอสตูมว่า กูต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไหม เขาบอกว่าเป็นครูสอนฟิตเนสมันต้องโชว์แต่รู้สึกมั่งไหมว่ากูหนาว ตอนแรกก็กล้ามพองตอนนี้เหี่ยวแล้ว
เดี๋ยวว่าละกล้ามเหี่ยวเลยหน้ายังเหี่ยวเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าคุณมั่นใจคุณมาแข่งกับพวกเรา และในงานนี้นะงานมอเตอร์โชว์ถ้าเกิดพริตตี้คนไหนขายรถได้มากที่สุดก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าเกิดไก่แพ้แล้วล่ะก็
เดี๋ยวนะรำคาญสำเนียงมึงมาก
อุ้ยอย่ายิ้มตีโอ้โหย่นมาก
แต่ถ้าเกิดไก่ขายรถได้น้อยเป็นผู้แพ้ผู้แพ้ก็จะต้องยกออฟฟิศทั้งหมดแล้วก็พริตตี้ที่เหลือให้กับผู้ชนะเข้าใจไหม
ตกลง โอ้ยอะไรฮะ ยังงามไส้ แกไม่ตกลงอะไรแกถามฉันสักคำไหมเนี่ย แกดูสภาพพริตตี้ของเราสิเนี่ยจะสู้มันได้เหรอ
เจ้านายไม่ต้องห่วงเรื่องพริตตี้ เดี๋ยวอีฉันจะหา train มาสอนมันเอง
คนเดียวคนเดียว อ้าวด้วยนี่ว่าไง ฮะนี่มานั่งรอตั้ง9 ชั่วโมงแล้วนะเนี่ยฮะ
ก็เขานัดมา8 โมงเช้าบ่าย 3 เย็นเนี่ย
ใช่ที่นี่หรือเปล่ามั่วป่ะเนี่ย
ใช่
แล้วป่านนี้ไม่เห็นมีใครออกมาเลยเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิคะ อดใจรอแป๊บเดียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลับเถอะ
กลับทำไม
เราไม่ได้มาบริจาคอาหารกลางวันให้กับคนชรานะที่นี่ มาผิดที่ป่ะเนี่ย
ที่นี่ที่อบรมพริตตี้
ใช่เหรอ
ใช่
ค่ะเชิญนั่งก่อนนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาสถานบำบัดของเรานะคะ
ใช่ที่ไหนล่ะ
เรียกอะไรเธอ
ศูนย์อบรมฝึกสอนพริตตี้
อ๋อหรือว่าสถาบันของเราค่ะยินดีต้อนรับนะคะต้องการจะมีอะไรให้ช่วยเหลือน้องคนไหนที่ต้องการความสวยความงามบุคลิกภาพที่ดีที่จะไปเป็นพริตตี้คนไหนล่ะคะ
เดี๋ยวคุณเป็นใครอ่ะ
ครูสอนไงคะ
ชื่ออะไร
หวานหวานค่ะ หวานไหมคะ
เข้าใจผิดนะเนี่ยทีแรกนึกว่าครูมืดที่สอนโขนน่ะ
โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วพูดจาหยาบคายมากเลย
ไม่ใช่เหรอครับ
เหมือนตรงไหน
ก็เหมือนตรงหัวงอกนี่แหละครับ แล้วคุณล่ะครับชื่ออะไรครับ
อ๋อฉัน ดวงใจค่ะ ทำไมล่ะคะ
ทำไมอ้าวแค่ชื่อขำทำไมคะ
ใช่
ชื่อมันไม่เข้ากันได้
ก็นี่ก็ชื่อหวานหวานแต่จริงๆอ่ะแกนะไม่น่าชื่อหวานหวานมึงแก่ขนาดนี้น่าจะชื่อขมขมได้แล้วล่ะ คนแก่เขากินของขม
หวานเป็นลมขมเป็นยา แล้วเธอชื่ออะไร
ดวงใจ
น่าชื่อพวกตับไตเธอ
เอากันเดี๋ยวผมจะเอาพริตตี้ของผมเนี่ยมาเข้าคอร์สอบรม
ถูกต้องค่ะที่นี่ถูกต้องค่ะ
สองคนเนี่ยครับ
โอ้ ไหนน้องลองยืนสิคะสองคนลองยืนสิคะ
ยืนคะ
เป็นยังไงเป็นไงคะ
ไหนนั่ง คนเสื้อสีน้ำเงินต้องทำมืออย่างนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
หมุนหมุนค่ะหมุน เหมือนไก่ย่างมากเลยค่ะ
ตกลงคุณสอนได้ไหม
สอนได้ค่ะ
ครับผม
การที่จะเป็นพริตตี้ที่สมบูรณ์แบบนะคะแบบมาตรฐานโลกเลยนะ
ใช่
ต้องฟังเดียนพูดจาชัดถ้อยชัดคำ
ค่ะ
เข้าใจไหมคะและจะอธิบายเป็นตัวอย่างว่าขายสินค้าอะไรดูนะคะ ขอเก้าอี้ค่ะ
เก้าอี้มาเกี่ยวอะไรนะต้องนั่งขายเหรอครับ
เอ้าจะไปยืนเสมอคนลูกค้าไม่ได้ต้องยืนสูงกว่า
ต้องยืนสูงกว่า
ถูกต้อง
สูงกว่าเพื่ออะไรครับ
เอ้าลูกค้าจะได้เห็นหน้าเราชัดเจนว่าเราสวยเรา present เก่ง ว่าเราขายอะไรเขาจะได้รู้
แล้วเขาจะไม่หาว่าเราทำ
เมาแน่ๆเลยต้องเมา
ไม่เมาค่ะไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิม
อ๋อต้องไปยืนที่สูง
อยู่ที่สูงลูกค้าจะได้เห็นว่าเรา present ขายอะไร
โอเคครับ
ดูนะคะแล้วต้องเรียกลูกค้าเข้ามามุง
ครับ
ให้มาสนใจเรา
ใช่
มามุงดูศพคุณใช่ไหม
ค่ะ ยังไม่ตายถ้าเกิดว่าเรา ตะโกนเรียกลูกค้าเนี่ยลูกค้าไม่เข้ามาอย่างเงี้ยเราก็ใช้วิธีการใหม่
แล้วมาทางนี้มาทางนี้ถูกแสนถูกค่ะมาทางนี้3 โล 20หอยลายหอยแมงภู่หอยแครง
นี่ผมไม่ได้ให้พริตตี้ผมไปขายหอยนะครับ
อันนี้หมายถึง present การขายค่ะ แล้วมันก็มีอีกวิธีนะคะสูตรหลักสูตร2นะคะ
อะไรครับ
คือเราพูดให้ลูกค้าสะดุดหูให้ลูกค้าสนใจว่าเอ๊ะเขาขายอะไรนะน่าสนใจจังประมาณนี้นะคะ
จะพูดยังไงล่ะครับ
คุณจะต้องสะดุดหูอย่างแน่นอนคุณจะต้องเอ๊ะเขาขายอะไรวะ ประมาณนี้เลยนะ
เก๋จ้ะ
เริ่มมองกันแล้วเริ่มมา
เก๋จ้ะ
อุ้ยขายอะไรเหรอคะ
ขายกุยช่ายค่ะ เห็นไหมสนใจละถามเลยเห็นไหมสมมติคุณบ้างเดินผ่าน ข้างหน้าสิข้างหน้า ใครไปเดินหลังร้านจะบ้าหรือไง
จะไปดูซิว่าของในร้านมีเยอะไหมเดี๋ยวอาจจะเหมาก็ได้
ไม่ได้ต้องมาหน้าร้าน
โอเคผมเดินมา
เดินมา
เน่ เน่
ขายขนมจีบ
ขนมจีนอย่ารู้มาก อย่ารู้มาก
เอาไปเดิน
ตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
เน่ เน่
ขนมจีน
ขนมจีบอย่ารู้มาก
เน่ เน่
ขนมจีนขนมจีบโมจิ
ฉันขายจิ้มจุ่ม
อย่ารู้มาก
เดี๋ยวมึงตะโกนเมื่อกี้สำเนียงมันไม่เกี่ยวกับจิ้มจุ่มเลย